ผมว่ามันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งคือที่ที่ที่มันเป็นประเด็นเกี่ยวเนื่องกับกรณีของการการเขย่าความน่าเชื่อถือของรัฐบาลเนี่ยก็คือเรื่องกัญชา
ครับ
ที่ตอนนี้ผมว่ามันมันก็สเปะสปะนะแก้ปัญหากันแบบสเปะสปะอยากจะบอกว่าอย่างล่าสุดเนี่ยบอกว่าอ้าวบอกให้กัญชาเป็นพืชสมุนไพรควบคุมใช่ไหมแล้วก็ออกออกมาออกประกาศโดยใช้พระราชบัญญัติคุ้มครองและส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาจัดระเบียบกัญชา ซึ่งผมไปดูไส้ในนะคุณสุปันพี่ทวีผมว่าอันเนี้ย มันจะทำให้เกิดปัญหาซ้อนปัญหาขึ้นมานะ ในมาตรา สี่สิบหก ของพรบฉบับนี้นะ เขียนเอาไว้แบบนี้ครับบอกว่าห้ามมิให้ผู้ใดศึกษาวิจัยหรือส่งออกสมุนไพรควบคุม หรือจำหน่ายหรือแปรรูปสมุนไพรควบคุมเพื่อการค้า เว้นแต่จะได้รับใบอนุญาตจากผู้อนุญาต เนี่ย คือถ้าถ้าที่ทำทำกันอยู่เนี่ย ถ้าไม่มีใครไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยผิดหมดเลยนะ ผิดตามพรบนี้หมดเลยนะ เออต้องไปขออนุญาตนะกลายเป็นว่าเฮ้ยกระทรวงสาธารณสุขกำลังตั้งตัวเป็นฮ่องเต้องค์ใหม่ขึ้นมา ว่าใครจะทำมาหากินที่เกี่ยวข้องกับกัญชาถ้าไม่ให้ผิดกฎหมายนะต้องมาขออนุญาตต้องขอใบอนุญาต มันมันไม่ใช่บอกว่าปลดล็อกกัญชาใครจะทำอะไรยังไงเป็นเสรีอันนี้ไม่ไม่ใช่ละก็คือ เอ่อปลดล็อกไปตอนนี้ออกพอพอเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยก็ใช้กฎหมายฉบับนี้วันนี้คุณหมอฉันชายซึ่งเป็นเป็นแฝดเอ่อของคุณชัชชาติเนี่ยก็ออกมาท้วงติงประเด็นนี้นะบอกว่าเฮ้ยเอาให้ชัดนะอย่าอย่าหยิบเอากฎหมายฉบับนั้นฉบับนี้มามาควบคุมกัญชาแล้วเดี๋ยวมันจะยิ่งเกิดปัญหากันไปใหญ่คือเอาให้ชัดว่าต้องจะเอายังไงจะแก้ปัญหากันยังไงเนี่ยตอนนี้มันกำลังเป็นอย่างนี้คุณสุปันแล้วจะยังไงอ่ะ
คือ
เออ
เรื่องนี้นะผมคิดว่ามันเป็นความไม่รอบคอบ และไม่เข้าท่าของฝ่ายการเมือง
ครับ
อันนี้พูดในฐานะคนของคนที่มีโอกาสแรกๆกลุ่มคนกลุ่มแรกๆที่ได้เห็น
อ่าฮะ
การแก้ เรื่องของกัญชาการแก้ปลดล็อกกัญชา
ครับ
นะครับ
อืม
ตอนแรกเนี่ยก็ไม่คิดว่าจะปล่อยเสรีคิดว่าจะแค่ปลดล็อกกัญชาเพื่อทางการแพทย์
ครับ
นะ
อืม
ซึ่ง อพอตอนหลังเนี่ยพอเป็นนโยบายของพรรคการเมืองก็ดันกันสุดซอย
เออ
สุดซอยแบบขาดความรอบคอบถ้าใครที่ถอยออกมามองแบบไม่มีอคติ ในทั้งสองฝ่ายนะเห็นว่ามันมั่วมาตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
ใช่ใช่ ครับ อืม อืม
กัญชาเสรี
อืม
ใช่ไหม กัญชาเสรีมันก็มีคำถามเสรีเรื่องอะไร เอาแกะนิยามตรงนี้ก่อนนะกัญชาเสรีเสรีเรื่องอะไร
ครับ เออ ครับ
เสรีเรื่องเอ่อใช้ทางการแพทย์ หรือเสรี
อืม
ครอบจักรวาล เสพได้
ครับ อืม อืม
นะครับสันทนาการได้หมด
อืม
แล้วเราจะเห็นว่ามันมีปัญหา มาตั้งแต่ต้นแล้วก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องว่ามีการจัดนิทรรศการให้การศึกษากัญชามีการจัดนิทรรศการแปรรูปกัญชาขึ้นช้าเศรษฐกิจการเติบโตของกัญชามีการแบบหมู่ทำแผนเม็ดเงินเลยนะจะส่งออก
อืม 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 อืมครับ
คุณศักดิ์ชัยวิทวีและท่านผู้ชมย้อนกลับไปดูไอ้สิ่งที่ทำแบบเนี้ย
อืม
ตอนนั้นกฎหมายมันยังไม่ผ่านเลยนะ
อ่าฮะ
กฎหมายขอกฎหมายขอแก้ไขที่คุณสมชายแสวงการเป็นคนเขียนยังไม่ผ่านยังไม่
ครับ
อะไรเลย
อืม ครับ อืม
มองแบบปรารถนาดีแสดงว่าอ๋อเขามีวิสัยทัศน์
อ่าฮะ
ถ้ามองอีกมิติหนึ่ง
ครับ
เอ๊ะคุณมีแผนในการจัดการอะไรกันไว้หรือเปล่า
อืม ครับ
นะครับเมื่อมันไม่ไม่เอาไหนมันเป็นความไม่เอาไหนมีความไม่รอบคอบเนี่ย
อืม อืมฮึ
อะไรจึงมีตอนนี้มันมีความขัดแย้งและความเชื่อ มันมีวัฒกรรมมาว่าเอากัญชาเสรีไม่เอากัญชาเสรี
อืม อ้าวเออครับ
ทั้งๆที่ไม่รู้ว่าเสรีด้วยเรื่องอะไร
อืม
ชาวบ้านบอกเสรีทางการแพทย์ของฉันก็คือฉันป่วยนะ
อืม
ฉันต้องสามารถที่จะเสพได้ฉันต้องสามารถที่จะมาต้มได้ ฉันต้องสามารถที่จะ
อืม
เอามาสกัดได้ อันนี้ด้วยความเคารพนะ ไม่ได้ดูดูแคลนชาวบ้านนะชาวบ้านยังเชื่อว่าใบกัญชานั้นนั่นก็คือตัวที่ให้สรรพคุณให้สาร
อืม
ในการบำบัด
อืม
แต่พอไปค้นดูทางการแพทย์ทางวิชาการเขาบอกไม่ใช่ดอกมันต่างหาก
ครับ อืม
แล้วมันมีสารคนละตัวเลยนะ
ครับ
นี่คือนี่คือสิ่งที่ รัฐ หรือฝ่ายการเมืองไม่ได้ความชัดเจนกับชาวบ้าน
อืมอืม
เลยมานำมามาสู่ที่ว่า ปัญหาตอนนี้เริ่มมีกระแสโต้แล้วบางคนก็บอกว่าเฮ้ยก็ กัญชาเนี่ยมีคุณค่าเนี่ยในการรักษาในการรักษาพยาบาลในการบำบัด
ครับ
แต่เมื่อสองวันนี้ผมคุยกับแพทย์ที่ ดูแลเรื่องนี้โดยตรงเนี่ยบอกไม่ใช่คุณสุปัน
อ่าฮะ ครับ
ตอนนี้ประเทศไทยเองเนี่ยเขาบอกประเทศไทยนะ
อืม
ยอมรับผลการวิจัยว่ากัญชาสามารถรักษาและบำบัดได้แค่หกโรคเอง
อ้าวเออ
ไม่ได้ครอบจักรวาลเหมือนที่พูดกันที่บรรยายสรรพคุณกัน
ครับอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเรื่องนี้มันก็เลยเป็นที่อีหลักอีเหลือ
อืม
คือพอเราบอกว่าเสรีทางการแพทย์เรารู้เลยใช่ไหมว่าต้องคนที่ป่วยหรือคนที่มีอาการที่แพทย์อนุญาตให้ใช้กัญชาบำบัดหรือรักษา
ครับ อืม ครับ
นอกนั้นไม่ใช่ ผมก็ถามคุณหมอก็ไปอย่างนี้
อืม
บอกว่าคุณหมอครับตอนนี้ความเชื่อของสังคมไทยเนี่ย โดยชาวบ้านทั่วไปเนี่ยมองว่า
อืม
กัญชาเนี่ยมองในมิติของการสันทนาการเนี่ยก็มองว่าทำให้เพลิดเพลินทำให้สนุกสนาน
อือฮึ
ใช่ไหมคุณศักดิ์ชัยพี่ทวีและท่านผู้ชม คราวนี้คนที่เป็นโรคซึมเศร้าเขาก็บอกเฮ้ยถ้างั้นน่าจะใช้กัญชาบำบัดได้
อืม
เขาบอกมันไม่ใช่นะ
อืม ครับ
คนละเรื่องกัน
อืม อือฮึ เนี่ยอืม
เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเขาเรียกว่ามันก็เลยมีคำถามตลอดแล้วล่าสุดนะ พอคุยกันไม่รู้เรื่อง
ครับ
สวบอกจะคว่ำร่างพรบฉบับนี้
อา
อ่า
อา
พอสวออกมาให้ข่าวตอนก่อนเที่ยง
อือฮึ ครับ
ภูมิใจไทยก็สวนเลยถ้าคว่ำฉบับนี้ถอนตัวจากรัฐบาล
อืม อา ให้มันจริงเถอะ
เนี่ยประเด็นเนี่ยผมว่าน่ากลัวน่ากลัวว่ารัฐบาลจะไปไม่รอดมากกว่านั้นอีก
ให้มันจริงเถอะ อือฮึ
ผมว่า
ครับ
ผมว่าเขาเอานะ
อืม อือฮึ
ประเมินจากกระแสสังคมตัวเนี้ย
อืม
บ้านเรามีกัญชาพันโตข้ามคืนไง
อืม ครับ อืม
พอวันที่เก้าปุ๊บโตเป็นเมตรก็มี
ครับ อืม
ใช่ไหมเนี่ยนี่แหละคือเป็นประเด็นที่แล้วตอนนี้ล่าสุดรู้อะไรไหมฮะ
ครับ
ยี่สิบห้าองค์กรมุสลิม
ครับ
ก็เพิ่งมีการประชุมกันเมื่อเมื่อสองวัน
ครับ
เมื่อสองวันที่ผ่านมา
อืม
ค้านพรบกัญชาสิเพราะค้านพรบกัญชากัญชง
อืม
เพราะถือว่าผิดต่อหลักศาสนาเขา
อ๋อ ครับ
ตอนนี้ผมยังตามอยู่นะ
อา โอ้โฮ
ตามอยู่
ไปกันใหญ่โตแล้ว
ว่าเอ้ยตกลงการค้านของเขาเนี่ยมันแค่ไหน ค้านในเรื่องของทางอ่าทางการแพทย์หรือว่าในด้านอื่นๆด้วย
เออ ครับ อืม
นะครับแล้วเขาเขาประชุมกันสรุปความที่เห็นกันที่ห้าองค์กรเนี่ยคนพรึบเลย
โอ้โฮ
บางบางยุค
ครับ ครับ
นะครับมูฮัมหมัดอายุประธานเนี่ย
ครับ
เป็นคนส่งข่าวมาให้ผมผมโอ้ตกใจเหมือนกันแล้วแล้วเขาไม่ได้มามาแอบวางแผนนะเขาบอกเลยยุทธศาสตร์เขาจะเคลื่อนแบบไหนบ้าง
อืม เออ เออ
ประกาศให้รับรู้เลย
ครับ โอ้โฮ เออ
ทำทั้งเขาแบ่งฝ่ายเลยนะระดับแนวราบนะ
เออ ครับ อืม
นักวิชาการมุสลิม
อืม
ออกมาให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนหรือให้ให้มาพูดต่ออพี่น้องชาวมุสลิม
อืม ครับ อืม
นะครับในส่วนของตุ้ยหมัก
ครับ
พวกคอเต็ป
อืม
ต่างๆ
เออ
พวกโต๊ะครูต่างๆทำความเข้าใจกับ
ครับ อา
คนในชุมชนที่เป็นมุสลิม
ครับ อืม
ผลิตคอนเทนต์สู่โซเชียลทุกรูปแบบ
อืม ครับ โอ้โห
ในการรณรงค์ไม่เอาพรบฉบับ เห็นไหมฮะ
เออ
นี่คือความไม่เอาไหนและไม่รอบคอบของฝ่ายการเมืองตอนนี้มันนำไปสู่ความขัดแย้งของคนในชาติของคนที่ต่างศาสนา
เออ ครับ อืมโอ้โหมันเราไม่คิดเลยว่ามันมันจะมันจะไปได้ขนาดนี้นะก็คือความอย่างที่คุณสุปันบอกก็คือความไม่รอบคอบในการในการออกกฎหมายแล้วก็การการดำเนินนโยบายอ่าฮะ
แล้วล่าสุดนะผมเข้าไปดูเข้าไปดูที่ทาง สำนักข่าวอิสลาเขาเอาข่าวมาผมก็คิดว่าบางยุบเนี่ยมูฮัมหมัดอายุประธานเป็นคนส่งเข้ามาเพราะเขาเคยเป็นอดีตผู้ก่อตั้งสำนักข่าวอิสลาภาคใต้ไง
อืม ครับ
เขาคงส่งข่าวเข้ามาให้
อืมอืม
สิ่งที่ผมตกใจคือคอมเมนต์ของคนที่เข้าไป
ครับ
ไม่ได้มีเหตุมีผลเลยด่าอย่างเดียว
อืม อ่า อ่าฮะ
ได้อยู่ประเทศไทยก็บุญแล้วจะค้านเลยทุกเรื่อง นี่มัน
โอ้โห นี่ยิ่งไป
คือมันนำไปสู่ความขัดแย้งและความแตกแยก
ครับ
คนในชาติทั้งนั้นเลย
เรียกว่าเหมือนกับฝ่ายสนับสนุนเนี่ยก็จะมีกองทัพไซเบอร์คอยคอยตอบโต้ ไอโอ
ผม
แบบเนี้ยเออ
ผมยังไม่มองถึงตรงนั้นนะคุณศักดิ์ชัยที่ทวีและท่านผู้ชมผมมองว่าเป็นอารมณ์ของคนไทยที่ไม่เข้าใจ
ครับ อืม อืม
เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยต้องยอมรับว่ากระแสสังคมในโลกไซเบอร์เนี่ยไม่ยอมรับความคิดเห็นหรือแนวทาง
อืม
ความเป็นพี่น้องมุสลิมเราอยู่แล้วอันนี้พูดกันแบบตรงไปตรงมานะ
อืมครับ
การจะสร้างมัสยิดที่ไหนเนี่ยลำบากมาก
อืม ครับ
นะครับเพราะว่าจะโดนค้านโดนต้านโดนประท้วงเพราะว่าไปไปเชื่อข่าวผมขออนุญาตแรงๆนะไอ้ข่าวบ้าๆที่บอกมุสลิมจะยึดประเทศสวออกกฎหมายมาเพื่อปกป้องมุสลิมไม่ใช่
อืม ครับ ฮะ อืมอืม อ่าอ่าฮะ
ไอ้คนที่พูดเนี่ยไม่เข้าใจความมุสลิม
ครับ
ไม่เข้าใจหลักการศาสนาอะไรเลยเขาว่ามาก็ว่าไปเขาแชร์มาก็แชร์กันต่อไป
อืมอืม ครับ เออ
แล้วตอนนี้เรื่องกัญชาเนี่ยจะมาขยายผล
ครับโอ้ อันนี้น่าจะเป็นพายุระลอกใหญ่เลยนะเนี่ยน่ากลัวมาก
แล้ว ประเด็นที่คุณศักดิ์ชัยพูดเนี่ยทำไมไปหยิบตำรายา
ครับ
ทำไมไปหยิบพรบสมุนไพรมา
เออ
กระทรวงสาธารณสุขกลัวเสียหน้าไง
ครับ เออเออฮะ
ออกประกาศก่อนที่พรบยังไม่ออกเรื่องนี้แก้ง่ายนิดเดียวออกประกาศกระทรวงสาธารณสุข
ครับ อืม ครับอืมอืมฮึ
ไม่ต้องไปหยิบพรบประกอบเรื่องพรบของอ่า
อืม
ในส่วนของสมุนไพร
เรื่อง ใช่ใช่ใช่นะฮะ
รัฐมนตรีน่ะแล้วก็เป็นรองนายกเป็นหัวหน้าพรรคน่ะนโยบายของพรรคตัวเองน่ะกล้ากล้าหน่อยไม่ต้องเหนียมออกประกาศกระทรวงสาธารณสุขแก้ไข ช่วงที่รอพรบออกคุณสมชายบอกประมาณสี่ถึงหกเดือนพรบออกเพราะว่าปลดล็อกกัญชาวันที่เก้า
อืม ฮะ อืม
ผมไม่รู้นะว่าเล่นอะไรกันพรบเข้าสภาวันที่แปด
อืมอืมฮึ
ก็พูดแบบ ชาวบ้านบ้านผมบอกมึงบ้ากันเปล่า
ครับ อ่าฮะเออกฎหมายเข้าเข้าสภาวันที่อ่าฮะครับ
สามปีปล่อยไว้ทำอะไร สามปีปล่อยไว้ทำอะไรทำงานแบบนี้ใช่ไหมบ้านเมืองจึงชิบหาย
เออ